สบายดีพี่น้องวันนี้ก็สิมาเฮ็ดอาหาร ผัดหมู ผัดหมูคะน้าผัดคะน้าใส่หมูเด้อพี่น้อง ผู้เทื่อผัดกะเพรามื้อนี้ผัดคะน้า อาหารแลง อาหารแลงวันนี้ มาถ่ายกินนำกันเด้อจ้า พี่น้อง เอฟ ซี นอกจากข้าวซอยแล้วพี่น้องก็สิเอามาปรุงเนาะพี่น้อง ปรุงด้วยซอส ซีอิ๊ว
มื้ออื่นสิขนเครื่องมาอีกคำคำเมนแล้วถามเนาะว่าเฮาฉีดน้ำนี่ลองเบิ่ง
แล้วก็ใส่ผงนัว
เพิ่นตัวแล้วว่าฝนตกทุกวันบ่ได้มาเฮ็ดเพิ่นว่า
น้อยหนึ่งพี่น้อง ใส่คะนอ ใส่รสดีนะ <laughs> แต่ก็มีรสดีอีกนะพี่น้อง เพื่อให้ความเข้มข้นอร่อย อุ้ยมาสุดยอด สุดยอดเลยค่ะก็สิมาคะอันคนๆเนาะให้เข้ากันไว้มักไว้ ก่อนอื่นก็สิมาผัดอัน ผักเทียมกระเทียมและมะเขือก่อนเนาะพี่น้อง หอมๆสะก่อนจะคอย ผัดลง กินปลามาหลายมื้อแล้วมื้อนี้สิมากินหมูซะบาด ผัดหมูคะน้าผัดคะน้าหมูจ้าพี่น้อง หอมดีแหละบาดนี้ก็ดิ เอาซี้นหมูลงขัว หืมหอมเด้อ หอมมากเลย หอมจังเลย ขัวไปจนสุกนะพี่น้องขัวไปเรื่อยๆ แต่ข้อยบ่มักน้ำตาลบ่ใส่น้ำตาล คนเรื่อยๆคนเรื่อยๆให้มันสุกสม่ำเสมอ <coughs> ซี้นหมูก็คือสิสุกแล้วบาดนี้ ขัวไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยขัวไปเรื่อยๆใกล้จะได้ที่ละสุดยอดเลยเบิ่งซีเบิ่งรสชาติเพิ่นก่อนอืมแซ่บแซ่บปลาก็เสียงอร่อยแซ่บครับพี่น้องแต่รสชาติที่ถูกใจเลยมันบ่ได้เติมได้แถมหยังเลยแซ่บแซ่บขนาดเลย มาถ่ายกินน้ำข่อยเด้อสำเร็จแล้วพี่น้องสุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดมากินน้ำกันได้อจ้าผัดหมูคะน้าผัดคะน้าใส่หมูรสชาติบ่ได้จางเด้อพี่น้องบ่ได้จืดเด้ออร่อยนัวดีเข้มข้นเฟดอยู่